ถ้าถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆทุกคนจะรู้ว่าการที่ผมรับเคสหรือว่าการที่ผมจะช่วยเคสเนี่ย คนที่เป็นเจ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีคนมาร้องผม ต้องมีญาติต้องมีคนมา หรือว่าเป็นครอบครัวเขาอะมาขอให้ผมช่วยอันนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ไหม เขา รู้รู้ใช่ไหมว่าผมมีกติกานี้ รู้รู้ใช่ไหมครับคือผมเนี่ยถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าถ้าไม่มีคนมาขอให้ผมช่วยผมจะไม่เข้าไปทำเลยทุกเคสทุกเคสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเคสเนี่ยเคสดังๆตอนนี้มีอะไรอ่ะมีรถชนหรือว่าเออผมเชื่อว่ามันยังมีคนลำบาก ครับอีกเยอะแยะมากมายที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากผมอยู่ นะครับนะส่วนใครที่ เอ่อ ที่ยังไม่รู้ว่าผมมีเงื่อนไขนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้นะส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจผมนะแต่การที่ผมช่วยคนเยอะแยะมากมายแต่การที่ผมไม่ได้เข้าไปช่วยเคสเคสหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยเนี่ยแล้วจะมาว่าผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ ไม่ไม่ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับ นะโอเคผมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจผมถามทุกคนก่อน
เรียกว่าถูกทวงถามกันมาหลายคนเหมือนกันนะผู้ชมสำหรับคนที่ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องของคุณแตงโมนิดาสำหรับการรื้อคดีที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย ดี เอส ไอ เนี่ยรับรื้อคดีนะผู้ชมแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีเนี่ยพิเศษก็ต้องดูว่าต่อจากนี้เนี่ยพอมีการแต่งตั้งให้ท่านเนี่ยณัฐพลเนี่ยออกมาดูแลแล้วก็มากำกับถึงการว่าหลักฐานพยานหลักฐานเนี่ยมันจะไปสู่การที่ว่าจะบรรจุคดีของคุณแตงโมเนี่ยเป็นคดีพิเศษได้ไหมก็ต้องรอติดตามกันนะผู้ชมแต่เรื่องที่ต้องบอกว่ามันเป็นกระแสแล้วก็เป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเนี่ยก็คือมีการพูดถึงบุคคลสองท่านก็คือพี่หนุ่มกรรชัยว่าเอ้ยทำไมพี่หนุ่มเนี่ยถึงไม่ยอมเล่นคดีของคุณแตงโมเลยทำไมโหนกระแสเนี่ยไม่เอามาเล่นพี่หนุ่มเนี่ยก็ออกมายอมรับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะผู้ชมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาว่าจริงๆเนี่ยอยากเล่นนะสำหรับเรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ย แต่มันเล่นไม่ได้จริงๆเนื่องจากว่าตัวของพี่หนุ่มรวมถึงรายการโหนกระแสเนี่ย เป็นพยาน ในเรื่องของคดีคุณแตงโม เมื่อไหร่ที่แบบว่าศาลตัดสินเนี่ยแน่นอนว่าจะเล่นเพราะหากว่าพูดอะไรไปหรือมีการเปิดข้อมูลต่างๆนานาตามสไตล์โหนกระแสเนี่ยคุณผู้ชม อาจจะไปกระทบเนี่ยต่อรูปคดีได้ ส่วนอีกคนนึง คนนี้ก็ถูกทวงถามเหมือนกันคุณผู้ชมว่าเห็นคดีอื่นๆเนี่ยออกมาฮึ่มฮึ่มฮึ่มจังทำไมคดีนี้ไม่ออกมาล่าสุดอัดคลิปมาจากต่างประเทศเลยคุณผู้ชมสำหรับคุณกันจอมพลังออกมาบอกแล้วว่าสาเหตุที่ทำไมถึงไม่เล่นคดีคุณแตงโมและไม่พูดถึงเลยสำหรับเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยเป็นเพราะอะไรล่าสุดคุณกันยอมรับนะคุณผู้ชมว่า ตัวเองเนี่ยเวลาทำเคสเนี่ยคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะทำสุ่มสี่สุ่มห้าเห็นแสงคดีดังก็ต้องไปเกาะคุณกันบอกนะคุณผู้ชมว่าหากไม่มีใครแจ้งหรือว่าไม่มีเขาว่าคนร้องทุกข์เนี่ยมาแจ้งเคสหรือมาขอความช่วยเหลือเนี่ย ตามเรื่องราวของคุณกันหรือว่ามูลนิธิที่คุณกันทำอยู่เนี่ยกันจอมพลังเนี่ยก็จะไม่ทำนะฮะหากใครติดต่อไปร้องไปเดือดร้อนไปเนี่ยคุณกันก็จะทำ ไม่ใช่ว่าไปทำปุ๊บจะเอาแสงจะเอาเรียกว่าเอาชื่อเสียงคุณกันไม่ทำเรื่องเล็กเรื่องน้อยเนี่ยคุณกันทำหมดแต่ต้องบอกว่าเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยมันไม่มีคนไปร้องคุณกันให้มาทำหรือว่ามาติดตามทำคดีคุณกันเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำเรื่องของคุณแตงโมนั่นเองคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่อะเนาะแล้วก็อยากให้ใจเย็นๆกันหน่อยคุณผู้ชมเนื่องจากว่าบุคคลมีชื่อเสียงหลายๆท่านเนี่ยก็ถูกกดดัน ให้ว่าเฮ้ยทำไมทำไมไม่ทำคดีเรื่องนี้ทำไมไม่มีคนพูดถึงเลยอ่ะเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญทำไมไม่พูดถึงเรื่องคดีคุณแตงโมต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามนะผู้ชมแล้วก็มันมีข่าวดีออกมาแล้วสำหรับเรื่องราวของคุณแตงโมเนื่องจากว่า ดี เอส ไอ เนี่ยได้มีการออกเอกสารก็คือมีการรื้อคดีนั่นแหละแม้จะยังไม่บรรจุแต่ก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานวัตถุ พยานบุคคลคลิปกล้องวงจรปิดต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ต้อง รอติดตามกันไปแต่เรื่องของคุณกันแน่นอนว่าคุณกันเนี่ยโอ้โหชี้แจงนะผู้ชมมาจากต่างประเทศสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องดูว่าพอคุณกันชี้แจงออกไปเนี่ยแน่นอนว่า คนก็เข้าใจในมุมมองของคุณกันนะผู้ชมว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าโหมันเป็นคดีใหญ่คดีดัง ก็อยากไปได้แสงหาแสงกับเรื่องราวการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคนดันเรื่องนี้เนี่ยจนสุดทางนะผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปานเทพไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะหมอธวัชชัยรวมถึงกลุ่มของมิสแกรนด์คุณวัฒน์เนี่ย ก็เข้ามีการมาเรียกว่ามาทำคดีเรื่องนี้ด้วยก็ต้องบอกว่าน่ารอติดตามคุณกันจอมพลังก็ได้มีการออกมาชี้แจงในเรื่องประเด็นที่มันเกิดขึ้นด้วยก็ต้องบอกว่าเข้าใจนะผู้ชมในมุมมองของคุณจำคุณกันจอมพลังเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็น่าจะเข้าใจในความคิดของคุณกันและก็เจตนาที่คุณกันนั้นมีให้นะผู้ชมลองไปฟังเสียงคุณกันจอมพลังดูนะฮะ
ตัวผมมากเลยเรื่องของเมื่อกี้มีคนพูดถึงเรื่องของคุณแตงโมผมขอพูดสั้นๆแล้วกันเนาะคือ ถ้าถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆทุกคนจะรู้ว่าการที่ผมรับเคสหรือว่าการที่ผมจะช่วยเคสเนี่ย คนที่เป็นเจ้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีคนมาร้องผม ต้องมีญาติต้องมีคนมา หรือว่าเป็นครอบครัวเขาอะมาขอให้ผมช่วยอันนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ไหม เขา รู้รู้ใช่ไหมว่าผมมีกติกานี้ รู้รู้ใช่ไหมครับคือผมเนี่ยถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ผมจริงๆอ่ะคุณจะรู้ว่าถ้าไม่มีคนมาขอให้ผมช่วยผมจะไม่เข้าไปทำเลยทุกเคสทุกเคสเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเคสเนี่ยเคสดังๆตอนนี้มีอะไรอ่ะมีรถชนหรือว่ามีอะไรล่ะ คือถ้าญาติเขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยอ่ะผมจะไม่เข้าไปช่วยเลย นะครับเพราะว่าผมกลัวถูกคนว่าเรื่อง หิวแสง กลัวเข้าไปเอาแสงเอาซีนเข้าไปอะไรเงี้ยผม ผมคิดว่า วันนี้เรื่องนี้มีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะมากเลยครับมีคนเข้าไปช่วยเหลือเยอะแยะมากเลยหลายคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่สังคมไว้วางใจนะซึ่งผมคิดว่าโอเคแหละนะทุกคนที่เข้าไปช่วยเนี่ยเขาทำเต็มที่แล้วนะครับผมก็ให้เกียรติซึ่งผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปโดยที่ญาติเขาไม่ได้ร้องขออะไรจากผมมันจะดูผมหิวแสงอะมันจะดูผมหิวอะนึกออกใช่ไหมครับ เออผมเชื่อว่ามันยังมีคนลำบาก ครับอีกเยอะแยะมากมายที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากผมอยู่ นะครับนะส่วนใครที่ เอ่อ ที่ยังไม่รู้ว่าผมมีเงื่อนไขนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้นะส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ขอบคุณที่เข้าใจผมนะแต่การที่ผมช่วยคนเยอะแยะมากมายแต่การที่ผมไม่ได้เข้าไปช่วยเคสเคสหนึ่งโดยที่เขาไม่ได้ขอให้ผมช่วยเนี่ยแล้วจะมาว่าผมเนี่ยผมคิดว่า ไม่ ไม่ไม่ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะครับ นะโอเคผมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจผมถามทุกคนก่อนทุกคนเข้าใจผมใช่ไหมที่ผมพูดเนี่ย อันนี้ทุกคนเข้าใจเนาะ ใช่ไหมครับ เออโหผมช่วยชาวบ้านทุกวันวันหนึ่งสองสามเคสไม่ได้ออกไม่ได้ลง โพสต์เยอะแยะมากเลยครับผมช่วยเยอะมากนะคือผมคิดว่ามันมีคนลำบากเยอะแยะมากมายเลยอ่ะที่เขากำลังรอความช่วยเหลือส่วนผมอ่ะเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือที่ผมผม ผมจะโผล่เข้าไป ก็ดูผมหิวแสงอ่ะแล้วแล้ว ผมจะเข้าไปทำอะไรทั้งๆที่คนเขาก็ทำเยอะแยะอยู่แล้วสู้ให้ผมอ่ะออกมาช่วยชาวบ้านที่เขากำลังลำบากเยอะแยะมากมายที่เขาก็ยังไม่มีคนช่วยอยู่ตอนนี้ไม่ดีกว่าหรอครับ ถูกไหมผมพูดถูกไหม เออ ซึ่งจะเอาผมไปเออผมมองว่าบางคนอาจจะมาว่าผมว่าทำไมต้องเอา ทำไมผมไม่ทำคือคือผมถามว่ามันยังมีคนลำบากอีกเยอะเลยอ่ะตอนนี้นะครับ เยอะแยะมากมาย นะแล้วเขาไม่ได้ขอทางครอบครัวไม่ได้ขอให้ผมช่วยผมเข้าไปมันดูผมไม่ดี นะแล้วผมก็เชื่อว่าผมออกมาช่วยคนที่ลำบากที่เขายังไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กว่า เนอะเออ นะครับแบ่งๆกันทำงานบ้างเลยครับแบ่งๆกันทำงานครับเชื่อผมนะทางคนที่เขาดูแลเคสทางนั้นเขาก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ให้เขาทำทำตามที่เขาทำ ของเขาไปส่วนผมก็ทำกระจายกระจายกันทำเนอะดีกว่าไหมครับ อ่าผมถามทุกคนดีกว่าไหมดีกว่าไหม อ่า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ